ตลาดสดตอนเช้าของกรุงเทพเต็มไปด้วยความวุ่นวาย ผู้คน ทองแดงหมาจรจัดแสนรู้นอนมองอย่างเคยชิน มันมักจะเดินนำนักท่องเที่ยวที่หลงทางจนเจอทางออกเสมอ หรือไม่ก็เห่าเตือนพ่อค้าแม่ค้าเมื่อมีอะไรไม่ชอบมาพากล วันนี้อากาศร้อนอบอ้าว นักท่องเที่ยวสาวคนหนึ่งกำลังถ่ายรูปเพลินๆ ไม่ทันมองรถตุ๊กๆคันหนึ่งที่พุ่งเข้ามาด้วยความเร็วสูง คนขับตะโกนเตือนแต่เธอไม่ได้ยิน เสียงเบรกดังเอียดอาด ทองแดงกระโดดเข้าใส่ทันทีอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน มันผลักร่างของนักท่องเที่ยวสาวให้กระเด็นออกไปพ้นทางอย่างรวดเร็ว ราวกับมีพลังบางอย่างซ่อนอยู่ ทุกคนอึ้งเมื่อเห็นภาพนั้น รถตุ๊กตุ๊กหยุดห่างจากสาวนักท่องเที่ยวเพียงคืบเดียว ก่อนที่ทองแดงจะยืนหอบมองนักท่องเที่ยวด้วยแววตาที่เปลี่ยนไป จากหมาจรจัดธรรมดา มันกลายเป็นผู้พิทักษ์ที่คอยปกป้องตลาดแห่งนี้มาตลอดหลายปี โดยไม่มีใครรู้